เราสืบสานประเพณีอันดีงามอันนี้เอาเพณีนี้ขึ้นมา อย่างบุญเข้ากำบุญเข้าจีอย่างนี้ครับ บ้านเราก็บางเดือนเราก็เว้นไปนะครับเพราะว่าหิน นะครับ เราก็งานลอยกระทงบุญลอยกระทงเนี่ย เราก็ยังยึดถือไว้นะครับอย่างนี้ครับบุญ คนที่สามารถนั่งฟังได้นะโอ้ยครับ เป็นคนที่ใจมั่นคงเด็ดเดี่ยว พอจบกันก็มีการตีฆ้องร้องเป่านะครับ <laughs> พี่น้องก็เลยเริ่มทยอยมาบางท่านก็เงินสดมาบางท่านก็ใส่ซองมานะครับ จะถามก็ถามไม่ทัน นะครับ ก็วันนี้นะครับได้โอกาสดีนะครับมีโอกาสดีที่ถ่ายเป็นวิดีโอไว้นะครับเพื่อ ได้ เป็น ของเราว่า1 ปี มี1 ครั้งที่12คลอง14นะครับ บุญเดือน3บุญมหาชาติหรือบุญพระเวสบ้านเราตรงนี้นะครับ ถ้าเราแชร์ไปนะครับทั่วโลกเขาก็เห็นว่าประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของบ้านเรา มันก็ขึ้นทั่วโลก ทุกคนที่เป็น แฟนของเขานะครับ รับเข้าไปรับนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่บางท่านก็โอ้ยไป ไลค์ไปแชร์อันที่มันไม่สมมาพาควรนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเป็นสิทธิ์ของเขาครับ ก็อย่างที่บอกนะครับสื่อทางโซเชียล
นี่คือต้น
ข้อมูลต่างๆมันก็อยู่ในโทรศัพท์ของเราเลยนะครับเราจะมีวิธีการยังไงที่จะแนะนำสถานที่ แนะนำสถานที่ที่สำคัญวัดทุ่งธงชัยนี่ก็คงจะมีอีกงานหนึ่งแหละครับในเดือนพฤษภาคม หนึ่งเดียวในเพชรบูรณ์เนี่ยครับที่วัดทุ่งธงชัยของเราเนี่ย
แล้วนี่มางานอย่างคะเนี่ย
มางาน บุญพระเวส
พระเวสวัดไหนคะ
วัดทุ่งธงชัยค่ะวัดทุ่งธงชัยค่ะ
ใช่นะคะมื้อนี้เป็นมื้ออย่าง
เป็น มื้อแต่ง
มือแตง
มื้อแต่ง
มือแตงมือแห่พระเวส
จ้า
สันดอนโอเคค่ะ
อีล่าเอาเข้าฮ้อนๆค่ะ
ข้าวร้อนๆเหรอคะค่ะ โอ้ไปไหนนี่คุณยายมางานบุญเด้อค่ะเนี่ยแล้วเป็นยังไงคะคุณยายรู้สึกปลาบปลื้มมางานบุญนะคะ
อะไร
มีความสุขค่ะ
มีความสุขเนาะเนาะนี่วัดธงของเขาเนาะคุณยายเนาะจ้า
ผมก็ได้
นี่นะคะ
ครับเพื่อไปเผยแพร่ว่าวัดทุ่งธงชัยของเรามีของดี นะครับ